ในส่วนของกระทรวงยุติธรรมนะครับนายสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเนี่ยนะครับบอกว่าได้สั่งการให้กรมคุ้มครองสิทธิ และเสรีภาพลงพื้นที่แล้วนะครับโดยร่วมกับสำนักงานยุติธรรมจังหวัดหนองบัวลำภูเพื่อเร่งช่วยเหลือครอบครัวผู้เสียหายโดยตั้งโต๊ะลงทะเบียนให้การช่วยเหลือและเยียวยามีการลงพื้นที่ช่วยเหลือแล้วนะครับหากเจ้าหน้าที่จังหวัดไม่เพียงพอก็จะ ประสานกับจังหวัดใกล้เคียงให้นำเจ้าหน้าที่มาช่วยงานโดยด่วนและได้กำชับให้เจ้าหน้าที่ทำงานให้รวดเร็วพร้อมกับประสานงานหน่วยงานต่างๆนะครับเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชนได้มากที่สุดนะครับเรื่องการช่วยเหลือกรณีเสียชีวิต ทายาทมีสิทธิ์ได้รับค่าตอบแทนกรณีถึงแก่ความตาย 50,000 บาทค่าจัดการศพ 20,000 บาทค่าขาดเลี้ยงดู ค่าขาดการอุปการะเลี้ยงดู 40,000 บาทรวมเป็นเงิน 110,000 บาทส่วนกรณีบาดเจ็บค่ารักษาพยาบาลเท่าที่จ่ายจริงแต่ไม่เกิน 40,000 บาทตามใบเสร็จค่ารักษาพยาบาลนะครับรวมถึงค่าฟื้นฟูสมรรถภาพทางร่างกายและจิตใจเท่าที่จ่ายจริงไม่เกิน 20,000 บาทค่าขาดประโยชน์ทำมาหาได้ในระหว่างที่ไม่สามารถประกอบการงานได้ปกติให้จ่ายในอัตราค่าจ้างขั้นต่ำในท้องถิ่น จังหวัดที่ไม่สามารถประกอบการงานได้ไม่เกิน1ปีวันละ315 บาทนะครับในพื้นที่หนองบัวลำภูเนี่ยนะครับ ราคาตอบแทนเสียหายอื่นไม่เกิน 50,000 บาทนะครับอันนี้เป็นเกณฑ์เป็นกติกาของ
ค่ะ
กระทรวงยุติธรรมที่เขามีสำหรับการดูแลการเยียวยาผู้เสียหายตรงนี้นะครับ